ในปัจจุบันผู้คนมีปัญหาในชีวิตมากมาย ซึ่งมาจากหลายสาเหตุ ทั้งจากครอบครัว การเลี้ยงดู การใช้ชีวิตในสังคม สภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิต การถูกกดทับจากโครงสร้างทางสังคม เป็นต้น ปัจจัยเหล่านี้จึงส่งผลให้เกิดปัญหาทางสภาวะจิตใจตามมา ทำให้มีผลต่ออารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดของบุคคล ที่มากระทบการใช้ชีวิตประจำวัน จึงต้องหาวิธีรักษาหรือการบำบัดหลากหลายวิธี ทั้งการปรึกษาจิตแพทย์ การรับยามารักษาอาการ การคุยกับนักจิตวิทยา เป็นต้น เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับอาการทางจิตและแนะนำช่องทางสำหรับผู้ต้องการความช่วยเหลือทางจิตใจ เพื่อให้ผู้ป่วยจิตเวช ญาติ และผู้ดูแล หรือผู้ต้องการที่ให้ความช่วยเหลือทางจิตใจมีความรู้ ขั้นวางแผนการดำเนินงาน เลือกทำแผ่นพับเพื่อเป็นการให้ความรู้กับคนอื่นๆ ให้สามารถทำความเข้าใจและได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของจิตเวช และเข้าใจอาการทางจิตเวชได้มากขึ้น